เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาเล่าเนื้อหาเรื่องชีวิตขั้นสุดของสุภาพบุรุษแมงดา ฉบับมังงะตอนที่สามแต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ถ้าท่านผู้ชมชอบเนื้อหาเรื่องนี้ และอยากสะสมสามารถซื้อได้ที่ Phoenix Next โอเคเข้าเรื่อง หลังจากที่เซนจิโร่มายังอาณาจักรคาปัว ออร่าก็สั่งลูกน้องตรวจสอบสิ่งของของเซนจิโร่ทันที และถ้าเจอของที่น่าสงสัยที่ตัดสินใจไม่ได้มาให้เธอตัดสินใจเอง ระหว่างที่ลูกน้องกำลังตรวจค้นของอยู่นั้น ออร่าก็หยิบเศษแก้วที่แตกขึ้นมา ซึ่งเศษแก้วนั้นทำให้เธอประหลาดใจเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าเธอเพิ่งเคยเห็นยังไงอย่างนั้น ไม่ใช่เพียงเท่านี้ ยังมีทั้งตู้เย็นเกมบอยและอีกมากมาย ของพวกนี้สร้างความประหลาดใจแก่เธอมากๆ แต่ระหว่างที่เธอสงสัยกับของพวกนี้ เธอก็สังเกตท่าทีแปลกๆของลูกน้องได้ทำอะไรลับๆล่อๆ เธอก็ตะโกนเรียกถามเลยว่าทำอะไรน่ะ เอาของมาให้ดูซะ สิ่งของที่ลูกน้องทำท่าสงสัยนั้น นั่นก็คือเสื้อผ้าบางๆของหญิงสาวนั่นเอง ซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดที่ซื้อมาให้ออร่านั่นแหละ ตัดมาที่เซนจิโร่กันบ้าง เขารู้สึกกังวลนิดหน่อยกับของที่พกมา หวังว่ามันจะดูไม่อันตรายต่อลูกน้องออร่านะ แต่ขณะที่เซนจิโร่นั่งชิวๆอยู่นั้น ก็มีนางกำนัลเข้าขอพบ หรือเรียกว่าคนใช้นั่นแหละ เธอก็แนะนำตัว ขออนุญาตเพคะ ท่านเซนจิโร่ ข้าคือหัวหน้านางกำนัล รับผิดชอบงานข้าราชบริวารราชวังชั้นในทั้งหมด มีนามว่าอาเมนดาเพคะ โดยเธอเข้ามามีธุระก็คือจะแนะนำตัวนางกำนัลคนอื่นๆด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือนางกำนัลนั่นเอง โดยคนแรกชื่ออีเนส รับผิดชอบทำความสะอาด คนที่สองชื่อวาเนสซ่า รับผิดชอบดูแลครัวราชวังชั้นใน คนที่สามเอมิเลีย รับผิดชอบงานสวน คนที่สี่โอรายา รับผิดชอบห้องส่ง แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องจำทั้งหมดหรอก จำแค่คนแรกที่ชื่ออีเนสก็พอ พอเซนจิโร่ฟังการแนะนำตัวจบ เขาก็ก้มหน้านิดหน่อยพร้อมพูดว่า ทางนี้ก็ขอฝากตัวด้วย ซึ่งท่าทีเขาเหมือนเกรงใจยังไงอย่างนั้น ด้วยท่าทีแบบนี้แหละ สายตาของพวกนางกำนัลเลยดูแปลกใจเป็นอย่างมาก เซนจิโร่เองก็ทราบถึงสายตานั้น และเป็นเพราะเขาเองที่ตอบรับสุภาพไปหน่อย เพราะยังไม่รู้ระยะห่างกับอีกฝ่ายเลยตอบไปแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายแล้วเซนจิโร่ก็จะทิ้งความคิดนี้ออกไปมันใช้ไม่ได้กับที่นี่ หลังจากนั้นอแมนดาก็แนะนำนางกำนัลคนอื่นๆ แน่นอนว่าเซนจิโร่จำชื่อได้ไม่หมด รวมถึงตัวผมเองด้วย เพราะคนที่เหลือเนี่ยบทแทบไม่มีเลย พอเซนจิโร่รับการแนะนำตัวเสร็จ ครั้งนี้เขาตอบรับแบบชนชั้นสูงทันที ข้าคาดหวังกับการทำงานของพวกเจ้าอยู่นะ นางกำนัลได้ยินก็สบายใจ เมื่อเวลาผ่านไปออร่าก็มาบอกข่าวของต่างๆของเซนจิโร่อยู่ตรงไหนแต่ด้วยท่าทีของเซนจิโร่ดูเหนื่อยๆเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเซนจิโร่ก็ตอบเพราะเขาไม่รู้เรื่องมารยาทการวางตัวเลยเลยรู้สึกสับสนน่ะออร่าก็เข้าใจในประเด็นนี้แต่ทำไงได้เซนจิโร่ก็ต้องปรับตัวให้ได้เท่านั้นจากนั้นออร่าก็แจ้งว่าเธอได้ตรวจสอบสัมภาระของเซนจิโร่แล้วสิ่งของต่างๆทำให้เธอรู้สึกแปลกตาเป็นอย่างมากทั้งอุปกรณ์ต่างๆอัญมณีที่แปรรูปมาแล้วนั่นทำให้ออร่าเข้าใจเลยว่าโลกของเซนจิโร่เนี่ยต่างกับที่นี่ขนาดไหนแต่เซนจิโร่ก็คิดว่าเธอคงหมายถึงลูกแก้วแหละมั้งไอ้ลูกแก้วกลมๆนะเพราะตอนอัญเชิญครั้งแรกเขาเห็นว่าที่นี่ไม่มีแก้วเลยก็เลยพกมาสักหน่อยแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีค่าซะงั้น จากนั้นออร่าก็แจ้งข่าวอีกเรื่องนั่นก็คือพิธีแต่งงานนั่นเองโดยพิธีแต่งงานจะจัดเป็นเวลาห้าวันและจะเริ่มขึ้นในอีกสิบห้าวันข้างหน้าเซนจิโร่ได้ยินก็ตกใจมากๆจะแต่งแล้วเหรออะไรจะไวขนาดนั้นแถมวันเฉลิมฉลองตั้งห้าวันแน่ออร่าก็เลยอธิบายว่าจริงๆแล้วงานครั้งนี้ถือว่าใช้เวลาเตรียมการน้อยมากๆสิบห้าวันเองถ้าเป็นธรรมดาจะใช้เวลาเตรียมการหนึ่งปีเพราะงานแต่งไม่ใช่เป็นงานเฉลิมฉลองธรรมดาเท่านั้นแต่เป็นวาระสำคัญอย่างมากในการทูตอาณาจักรต่างๆด้วยดังนั้นจึงต้องแจ้งข่าวแก่ขุนนางคนอื่นๆทั้งในและนอกด้วย พอเซนจิโร่ฟังการอธิบายจบเขาก็เข้าใจทำไมต้องรีบจัดงานด้วยทำไมต้องเตรียมการสิบห้าวันสาเหตุเป็นเพราะว่ามันเป็นงานแต่งของพระราชินีนั่นเองมันไม่ใช่การแต่งของพระราชาที่ใช้เวลาหนึ่งปีออร่าได้ยินก็ชมเซนจิโร่ที่สามารถรู้สาเหตุที่ต้องรีบจัดด้วยส่วนสาเหตุที่รีบจัดก็คือถ้าออร่าขึ้นครองบัลลังก์ทั้งๆที่ไม่ได้แต่งงานกลัวว่าสักวันหนึ่งจะมีขุนนางบางคนมาอ้างว่าเด็กคนนี้คือสายเลือดของคาปัวเธอก็อาจจะเสียอำนาจขึ้นมาเพราะเดิมทีบัลลังก์นี้มันต้องเป็นของผู้ชายสายเลือดคาปัวเท่านั้นแต่เผอิญออร่ารอดมาจากสงครามเพียงคนเดียวก็เลยขึ้นครองเป็นกรณีพิเศษแต่สุดท้ายออร่าก็บอกว่าเธอไม่ได้ไร้อำนาจขนาดที่โดนขุนนางมาอ้างนู่นอ้างนี่ได้หรอก แต่อย่างไรก็ตามงานแต่งครั้งนี้เป็นงานขนาดเล็กคงไม่สร้างภาระให้เซนจิโร่เหนื่อยหรอกเธอก็พูดไปงั้นแหละแต่เอาเข้าจริงงานแต่งแม่งโคตรใหญ่เซนจิโร่นี่เหงื่อตกเลยนี่เหรองานเล็กซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินไปทำพิธีนั้นเซนจิโร่ก็พยายามอย่างมากที่จะก้าวเท้าให้เท่ากับราชินีออร่าเพราะถ้าเกิดว่าออร่าเดินนำฝ่ายชายก็จะเกิดภาพลักษณ์ราชินีชี้นำสามีแต่ถ้าเซนจิโร่เดินนำหน้าก็จะเกิดภาพลักษณ์เซนจิโร่ชี้นำราชินีเขาก็เลยเลือกก้าวเท้าเท่าๆกันพอพวกขุนนางเห็นพลังเวทเซนจิโร่เขาก็ชมเลยว่าช่างเป็นพลังเวทที่เยอะจริงๆบางคนก็พยายามเดานิสัยของเซนจิโร่ว่าเขาเป็นคนยังไงจะได้เข้าหาถูกต้อง บางคนก็เดารสนิยมเจ้าบ่าวชอบสาวใส่ผ้าเนื้อแดงบาง ผ้าเนื้อแดงบางก็คือที่เซนจิโร่เอามานั่นแหละ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินนั้น อยู่ๆเซนจิโร่ก็ตื่นเต้นจนมองภาพเบลอซะแล้ว ออร่าก็พยายามดึงเซนจิโร่พาเดินไปให้ได้ จนสุดท้ายพิธีแต่งงานก็จบอย่างราบรื่น จากนั้นก็ไปโบกมือทักทายราษฎรสักหน่อย ราษฎรก็โบกมือทักทายกลับ พร้อมทั้งพูด โอ้ไฮลูรุตโอ้ไฮบริเตเนีย ทุย ตกค่ำมาหลังจบพิธีทั้งสองก็เหนื่อยกันเอาเรื่อง แถมอาณาจักรคาปัวก็ร้อนมากๆอีกด้วย เซนจิโร่จึงหยิบเหล้าเพื่อมาดื่มกันสองคนสักหน่อย แต่ทว่าขณะที่เซนจิโร่กำลังเดินไปนั่งที่อยู่นั้น ออร่าก็อ่อยเลย พร้อมทั้งชวนให้มันนั่งข้างๆด้วย และนี่ก็คือเนื้อหาชีวิตขั้นสุดของสุภาพบุรุษแมงดาตอนที่สามสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมมาอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า แสบคอ